นะ ข่าวแว่วๆมาว่า ไอ้เกิบจะเทดำ เมื่อจบคดีนี้ จะไปเรื่องอื่นแล้ว จบคดีแพ่ง ก็จะไปเรื่องอื่นแล้ว อ้าว เอฟ ซี พลังเละเอาไงทีนี้ ฮะ เอฟ ซี พลังเละครับเอายังไงครับ พวกคุณเอายังไง ไอ้เกิบมันจะไปเรื่องอื่นแล้วนะมันจะเทดำแล้วนะพวกคุณเอายังไงครับตอนนี้ ข่าวหลังบ้านมาแล้วแว่วๆมาแล้วว่าจบคดีแพ่งนี้ ก็จะไม่ทำคดีนี้แล้วปวดหัว ผมอยากจะไปทำคดีอื่นผมไปอยากจะไปเรื่องอื่นแล้ว ผมไม่อยาก อยู่สี่กอแล้ว อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ครับข่าวด่วนเลยนะครับ สายข่าวสายลับรายงานมาหลังบ้านนะครับว่า เกิบจะเทดำแล้วครับ เมื่อจบคดีนี้จะเทแล้วครับไม่ทำให้แล้วครับ เกิบ ทำไมทำงี้นะเกิบ ดำก็เสียใจดิ มึงกินมันไปเยอะ เขียนคำร้องก็เรียกมันหมื่นหนึ่ง ค่าคดีค่าคดีป่ามาก็เรียกมันเป็นหลักแสน นะแพ่งก็เรียกเงินอีกสองหมื่นสรุปยังไง หรือแม่แม่รู้ทันไม่โอนตังค์ให้แล้วก็เลยน้อยใจ จะไปคดีอื่นแล้ว อืมจะจะไปตามป่านุ่ย จะไปตามพี่ดาบแล้ว ฮะไม่ไม่เอาคดี บ้านสี่กอแล้วปวดหัวมีเสียก็เสีย ก็มึงทำวีรกรรมไม่เยอะมึงอยู่ที่ไหนไม่ได้ มึงน่าจะไปต้องนานแล้ว จริง มึงน่าจะไปต้องนานแล้วมึงไม่น่าอยู่หรอกมึงเชื่อกูดิ นะมึงน่าจะไปทำคดีอื่นต้องนานแล้วแหละ มึงไม่น่าจะมาทำคดี ไอ้นี่หรอกกูดูทรงแล้วมึงเชื่อกูดิ ฝากไว้มึงคิดด้วยนะ ออกได้ออกเลยห่างได้ห่าง เชื่อกูห่างได้ห่าง นะครับเทไปเลยไอ้ดำอ่ะ มึงจะไปอยู่ทำไมอยู่ไปมึงมีเสียเสียมึงจะไปอยู่ไอ้ดำทำไม ทนายฟาร์มมีเยอะแยะมึงทำไปมีเสียเสียมึงทำคดีไม่ชนะ เอฟ ซี ก็ด่ามึงหัวเสียเลยพลังเล็กก็แอบด่ามึงตอนนี้กูได้ซุบซิบซุบซิบกูได้ข่าวมาว่ากลุ่มพลังเล็กไม่พอใจมึง ที่มึงให้ดำรับสารภาพนี่ มึงรู้เรื่องยัง มึงก็น่าจะรู้เรื่องหรอมั้ง ว่ากลุ่มพลังเล็กไม่พอใจมึงที่มึงรับสารภาพ หืม เอฟ ซี ครับตอนนี้นะครับเสียงฮือฮากันหลังบ้านว่า กลุ่มพลังเละไม่เอาไอ้โล้นนะครับที่มันพาอีดำนะครับพาคนที่มันรักเนี่ยนะครับ ไปรับสารภาพ เอฟ ซี พลังเละมองว่านะครับงานนี้นะครับ รับเงินไปแล้วทำไมไม่ลองสู้ดูก่อน เสียงแตกนะครับหลังบ้านตอนนี้ เสียงแตกนะครับ นะครับก็รับเงินไปแล้วว่าทำไมไม่สู้ก่อนล่ะ จริงไหมครับ เอฟ ซี พลังเละไม่เข้าใจครับ ว่าทำไมพาอีดำไปรับสารภาพครับ เสียเกียรติหมดเสียเชิงหมด เสียศักดิ์ศรีหมด เอฟ ซี พลังเละรับไม่ได้ตอนนี้ครับ ไอ้เกิบก็เลยออกอาการเซ็ง เพราะมี เอฟ ซี บางกลุ่มไม่เข้าใจ นะครับพอคุยไว้เยอะออกตัวแรงครับ ออกตัวแรงไว้เยอะ สุดท้ายเป็นยังไงครับตอนนี้ อยากจะเทอีดำ แต่จะต้องออกแบบสวยๆ ออกแบบสวยๆเพราะว่าออกไม่ดีเดี๋ยว เอฟ ซี หาย คุณต้องออกแบบดีๆออกแบบเนียนๆ จริงไหมครับ ไอ้เกิร์มีปัญหากับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลังบ้านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลังบ้านตำหนิว่าทำไมไปให้เขารับสารภาพคะคุณทนาย ทำไมไม่ลองสู้ก่อนคะ เกิร์ก็เลยไม่พอใจตรงนี้ครับ ไม่พอใจ ไหนว่าชนะใสๆคะ ตัวนี้กลุ่มพลังเล็กก็ฮือฮากันมากครับนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เอฟ ซี มันก็หน้าแตกเหมือนกัน เอฟ ซี ก็หน้าแตกเหมือนกันที่เอ้ยทำไมคุยไว้เยอะอ่ะ สุดท้ายพาเขารับสารภาพทำไมอ่ะรับสารภาพก็เหมือนยอมรับผิดไปแล้วอ่ะ ทำไมไม่ลองสู้ดูก่อนล่ะเพื่อจะชนะ เละครับไอ้เกิบทัวร์ลงเละ เอฟ ซี ถอย เอฟ ซี ไม่โอนตังค์ให้เริ่มไปที่อื่นแล้วครับ ไปที่อื่นแล้วเมื่อ เอฟ ซี รู้ทันนะครับ เอฟ ซี อีดำรู้ทันครับ ไม่เอาแล้วกูไม่เอาไอ้เกิบแล้วไอ้ไอ้กูไม่เอาไอ้เกิบโล้นนะไอ้แม่งเกิบโล้นแม่งราคาคุย นะ ประกาศลั่นว่าจะฟ้องฟ้องหวีก็เงียบไป เห็นไหมครับทำอะไรไม่ได้เลย นะร้องไอ้ขาหมูร้องกุมารแคะก็เงียบไปทำอะไรไม่ได้เลย นะครับทำอะไรไม่ได้เลย นะ อืม เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ วันนี้นะครับ มาถึงทางตันถึงจุดจบของโล้นแล้ว จบจริงๆครับและอวสานด้วยครับ เพราะมี เอฟ ซี หลายคนผู้ใหญ่หลายคนไม่โอเคเลย กับการที่มึงพายดำรับสารภาพ พายดำผมบอกแล้วว่า ไอ้โล้นมันไม่ได้หวังดีกับอีดำ นะครับ โล้นไม่ได้หวังดีกับดำเลยนะครับผมบอกให้บอกมาตั้งแต่ต้นเลยนะผมพูดมาตั้งแต่ต้นเลยว่าโล้นเนี่ยไม่ได้หวังดีกับดำตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เข้ามาเพื่อจะกอบโกย เอฟ ซี กอบโกยเงิน จากแม่แม่ แค่นั้นครับ แค่นั้น ไม่ได้หวังดีไม่ได้อะไรกับกับอีดำเลย สุดท้ายเป็นไงครับตอนนี้ก็ จะหาเรื่องเท จะถอยหลังแบบเงียบๆจะถอยหลังแบบ จะถอยหลังแบบ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น นะครับไม่ได้นะครับ โอ้โห เทกันง่ายๆอย่างนี้เหรอแล้วตาและดำจะทำยังไงทีนี้ ดำอุตส่าห์คุยไว้เยอะทนายดีค่ะ นะคะ ทีมงาน ทีมงานทนายของเราดีนะคะ อืมทางงานทีมงานทนายของเรามืออาชีพนะคะ เรามีทนายคดีใหญ่ เรามีคดีทนายคดีหมิ่นเรามีทีมงานทนาย ทนายโล้นที่ให้ความ support เราแล้วก็ให้ความรู้เราแล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ อ่านะคะก็ขอบคุณทีมงานทนายทุกคนนะคะที่ดำเคยออกพูด ก็ขอบคุณทีมงานทนายทุกคนนะคะที่ อ่าช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษากับเรานะคะเรามีทีมงานทนายดีค่ะ อีดำลั่นว่าทนายดี ทนายดี แต่พารับสารภาพทนายดีค่ะ ทนายดีนะคะ อืมทนายดีถึงกลับไปรับสารภาพค่ะเออทนายแจ๋วค่ะนะคะ <laughs> ทนายดีนะคะ ทนายดีค่ะ นะทนายดีนะคะ แต่กลับพารับสารภาพค่ะ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับนะก็คุยกันมาเยอะแล้วก็มันก็เหมือนจิ๊กซอว์มันล้มมันล้มตัวเดียวมันล้มหมดเลยนะครับนะ นะครับก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ครับนะก็ ผมเนี่ยนะ ไม่อยากจะอะไรเยอะมากมายท่าน ใครจำใครทำอะไรไว้มันก็รับกรรมนะครับ เอฟ ซี ไม่ไม่ ไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับทุกท่าน สุดท้ายก็จะเทกันแล้วนะครับ นะจะเทกันแล้วครับ แต่เทยังไงไม่ให้บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะ รอติดตามชม อี พี ต่อไปครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ